สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่เจริญสุข เจริญธรรม เจริญพร ชาวดูไบทุกๆท่าน วันนี้สวนบอนสีพระทำก็จะมา พามาชม บอนสีที่เราทำการผ่าลงกระถางไปแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เราก็จะมาคัดบอนสีส่งมอบความสุขให้กับทุกๆท่านที่ชื่นชอบและรักในบอนสีพระทำ ในคลิปนี้จะพามาคัดนะต้นที่ทุกท่านได้ จองเอาไว้นะครับ ก็จะส่งมอบความสุขในช่วงปีใหม่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้มีต้นไหนบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกัน แล้วก็จะทิ้งท้ายด้วยบอนสีที่มาแรงในปี หกหก นี้ เดี๋ยวรอรับชมกัน ในช่วงนี้ในฐานนี้ที่คัดออกมาก็จะมี ราหูอมจันทร์ อันนี้ยังยังเล็กอยู่ แล้วก็มีพัทลุงเนี่ยกัดสีมาแล้ว พัทลุง พัทลุงนี่เป็นบอนใบกลมตับจังหวัดนะครับ ตอนโตก็จะออกม่วงกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็มีองค์ชายน้อย นี่องค์ชายน้อย เป็นไม้แยกหน่อ แล้วก็นางมณีวาสนา นะครับ ก็จะทำการ จัดส่งให้นะครับ ก็มาคัดกัน แล้วมาดูต้นต่อมาก็จะเป็น ก็จะมีเทพนาคานะครับ มีเทพนาคา เทพนาคาแล้วก็หลวงปู่สิทธิ์นะครับ อันนี้เรา เอาตามที่ สั่งไว้นะครับ เทพนาคาเดี๋ยวดูให้นะครับ เดี๋ยวดูให้ น่าจะอยู่ในตู้นี้แหละ นะครับ มาดูฝั่งนี้ จริงๆก็มีเนี่ย โอ้สีสวยมากเลยอ่ะดูดู ไม่ได้เปิดตู้ประมาณสามวัน นะครับ หลังจากที่อัปเดตไปนี่สีสดมากเลย อาทิตย์อุทัยนะครับ สีสดมาก ใครสะดุดตาต้นไหนสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เนี่ย ดูดิ ดูดูดูเนี่ยปีมะโรงเนี่ยมีคนจองไว้อยู่นะเนี่ย สีมาแล้วชมพูสวยมากนะครับ นี่ก็โตไว พญานาคราชนี่ก็โตไวมากนะครับ ใครสนใจเนี่ย อันเนี้ยสองใบแล้วเนี่ย โตไวมากพญานาคราช โอ้ยินดีด้วยสำหรับใครที่จองเหรอเทพนาคาไว้เนาะดูดิใบนี้มาอีกแล้ว สวยมากสวยมาก เทพนาคา นะครับ เทพนาคา สวยงามนะครับ เทพนาคา นะครับ แล้วก็มี เอ่อ อันนี้น่าจะเป็น หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ ในช่วง โปรนะครับ ในช่วงโปรอันนี้ แล้วก็จะมีหลวงปู่สิทธิ์ด้วยอ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวดู หลวงปู่สิทธิ์ตอนนั้นจัดโปรไปแค่ เก้าสิบเก้าบาท ตอนนั้นนะ ตอนนี้ไม่ได้แล้ว พอดีมีคนสอบถามเข้ามานะครับ แล้วก็มีเทพนาคาอีกหนึ่งต้นนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาคัดอีกทีหนึ่งเนาะเอาต่อไปเลยนะครับ ก็จะมี มีรักเอยแล้วก็เดือนกรกฎาคมเดี๋ยวเราไปดู อีกตู้หนึ่ง ดูไปดูมาเราก็จะได้เห็นต้นไม้หลายๆต้นนะครับเผื่อสะดุดตาต้นไหนก็สอบถามเข้ามาได้ อีกตู้หนึ่ง ตู้แรกหรือเปล่าตู้แรกใช่ไหม อ่านี่รักเอ่ยรักเอ่ยอยู่นี่ อ่าของคุณโยมนี้น่าจะเป็น มันจะมีอยู่ทั้งสามต้นคือออกหมดแล้วนะครับนี่ รักเอ่ย ไม่เหลือสักต้นแล้วนะครับเนี่ยรักเอ่ยไปหมดแล้ว เดี๋ยวให้ดู นี่ เดี๋ยวดูต้นนี้ มีด่างตรงปลายแต่ต้นนี้ด่างสวยมากแล้วใบเริ่มใหญ่แล้ว เนี่ยที่ขอบเนี่ย นะครับอาจจะไม่โฟกัสมากแล้วก็กรกฎาคม นะครับ ต้นสุดท้าย ตอนแรกตอนแรกว่าจะเอาไว้ ตั้งแม่นะครับ เหลือไว้หนึ่งต้นเนี่ยสีแดงมากเลย สีสดมากกรกฎาคม นะครับ อ่ะ อันนี้แถมเศรษฐี พันล้านเศรษฐีพันล้าน อ้าวหน้าด่างมาแล้วด้วย เห็นไหมครับเนี่ยแรกๆเนี่ย แสดงว่าก่อนหน้านี้สำหรับใครที่ได้ไป นะครับเออหนึ่งแถมหนึ่งก่อนหน้านี้ ต้องได้หน้าด่างแน่ๆเนี่ยขนาดเนี้ยสองใบแรกเนี่ยมาเขียวเลยนะใบล่าสุดด่างแล้ว นะครับนี่แถมฟรีด้วยเห็นไหม คือเราผ่าจากหัวใหญ่ไงโอกาสที่เขาจะด่างก็สูง นะครับแล้วก็เทพคีรี อ่าเทพคีรีก็จะมีอยู่ตู้นี้ นะครับมีเทพคีรีอาทิตย์อุทัยแล้วก็พรหมพิมาน นะครับอยู่ด้วยกันนะครับน่าจะเป็นต้นนี้ต้นใหญ่เลยที่ที่นี่ไว้เนี่ย เนี่ยต้นนี้ที่ว่า เขาจะสลับร่างไปเรื่อยๆเนี่ยต้นเนี้ย <laughs> มีอยู่สามร่างนะครับ จริงๆเนี่ยเริ่มจากหน้านี้ก่อน เริ่มจากหน้าขาว แล้วก็มาหน้าแดง แล้วก็มาหน้าด่างแล้วก็กลับมาหน้าแดง เนี่ยความสุขความสนุกของการเลี้ยงบอนสี นะครับสามารถสลับร่างได้ตลอดเลยนะครับเป็นทั้งนางฟ้าจำแลงเทพเทวาและกลับมาเป็นพรหมพิมานนะครับแล้วรากเนี่ยจริงๆอัพกระถางแปดได้แล้วนะ ใหญ่มากนะครับ รากเยอะมากนะครับรากเยอะมาก นะครับพรหมพิมาน อาทิตย์อุทัยก็จะอยู่ตู้เมื่อสักครู่นี้ นะครับนี่ เดี๋ยวเอาใบสวยๆเนี่ยสีสวยๆให้เลย โดดเด่นมากนะครับใบนี้ดู นี่นะครับนี่ สีสดมากเห็นใกล้ๆไหม นะครับอาทิตย์อุทัย นะครับผมแล้วก็มีเทพคีรีด้วยอ่าเดี๋ยวให้ดูต้นนี้ไปก่อนนะครับเข้าไปซูมใกล้ๆเลยในตู้ ในนี้ก็จะมีเนี่ย บอลที่ป้ายก็จะเป็นมุกดาหารแล้วติดกันใบกลมๆก็จะเป็นกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ต้นถัดไปหลวงปู่สิทธิ์ต้นน่าจะต้นใหญ่เลยนะครับมาดูกัน โอ้ใบใบที่สองมาแล้วนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ที่โยมเขาจองไว้เนี่ย ใบที่สองมาแล้วเนี่ยมีด่าง ด่างมาแล้ว ต้นเนี้ย ต้นนี่นี่ต้นนี้ เห็นไหมครับเนี่ย ด่างมาละ หลวงปู่สิทธิ์นะครับแล้วก็มี เทพนาคาเทพนาคาน่าจะเป็นต้น ด้านในเพราะว่าจะเก็บจะเก็บไว้สองต้น นะครับแล้วก็จะปล่อยออกไปสองต้นนะครับ น่าจะเป็นต้นนี้ไหมเนี่ยใบที่สองมาแล้วดู โอ้สีคือถ้าเราไม่เห็นได้ได้ได้มาเห็นด้วยตาเปล่านี่คือสีเข้มมากนะครับ เทพนาคา นะครับสวยมากนะครับ สวยมากแล้วดู นี่อีกต้นหนึ่งที่ที่ปล่อยนะแล้วดู ดูความด่างของเขา โอ้โห สวยงามมาก นะครับเทพนาคา จริงๆก็ยังมีอีกนะครับอยู่ฝั่งโน้น เนี่ย เทพนาคาหนึ่งเทพนาคา สองเทพนาคา สามนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบในบอนแข้งบอนกาบนะครับเนี่ยโตมาเขาจะเป็นอย่างเงี้ยผ่าพร้อมกันเลยแล้วดู สุดยอด แต่ต้นนี้จะเอาไว้ตั้งแม่นะครับเพราะชอบมากดู ดูสีของเขาสิ แล้วดูใบข้างหลัง เห็นไหม โอ้โห เทพสมชื่อนะครับเทพสมชื่อ เหลืออยู่สามต้นนี้นะครับเนี่ยกำลังงอกมาแล้ว ผ่าชุดเดียวกันนะครับรับรองว่าลายเทพสมชื่อแน่นอน นะครับ เทพนาคา นะครับแล้วก็จะมี ชินบัญชรหน้าชมพูก็เพิ่งจะงอกมานะครับแล้วก็มีนารีบูรพาอยู่ในเอ่ย ที่ที่ว่าเขาคลี่ใบแล้วนะกัดชมพูแล้วด้วยนะครับ เนี่ย กำลังโตนะครับกำลังโตนี้โยมก็ฝากเลี้ยงไว้ก่อน นะครับแต่ว่าใบแรกมาก็คือแบบนี้เลย นะครับสวยแน่นอนกัดชมพูแบบ ป้ายชมพูตั้งแต่ใบแรกเลย นะครับ อันนี้เป็นนารีบูรพา นะครับแล้วก็ยังจะมี นี่มหาไทยนี่ก็มาแล้วสีเข้มมากนะครับ สีเข้มมากเนี่ยเป็นบอนแบบ สาย dark เลยนะครับเนี่ย สาย dark มหาไทย นะครับ เอ๊ะวันนั้นเห็น พัทยาเขากำลัง คลี่ใบออกมานะครับน่าจะอยู่ตู้นู้น วันนี้จะพาเดินสลับ <laughs> สลับมาอันนี้กะลาโหม กะลาโหมนี่ก็มีคนโอ้ดูใบนี้เหมือนจะมีแบบเป็นด่างด้วยนะครับใบล่าสุดเนี่ยแต่ยังกัดสีไม่หมดนะครับ กะลาโหม กะลาโหมมหาไทยนะครับโยมเขาจองไว้จะอยู่ในกับกระทรวงนะครับ เนี่ยชมพูเยอะมากเลย ชมพูอ่ะดูใบนี้เห็นไหมซูมใกล้ๆก็ได้ เนี่ย เนี่ยชมพูแบบเยอะมาก นะครับ เดี๋ยวคัดต้นสวยๆให้นะครับสำหรับคนที่จองเข้ามา แล้วก็มีบอนเก่าสากาทิติยะก็ไปแล้วหนึ่งต้นเหลืออยู่หนึ่งหนึ่งต้นนะครับเนี่ย ต้นนี้ไปแล้วเนี่ยต้นที่เริ่มกัดสีขาวๆเนี่ยไปแล้ว ส่วนเหลืออยู่ต้นนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็ตามๆกันไปเพราะว่าแยกแยกพร้อมกันนะครับแยกพร้อมกัน นะครับเทพคีรีก็ ไปน่าจะใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลืออยู่ไม่กี่ต้นนะครับสำหรับเทพคีรี พญามุจลินนี่ก็รอ รอเขางอกอีกหน่อยพญามุจลินนี่ก็ยังเป็นบอนที่ทุกคนยังตามหาเพราะทำจำนวนได้ค่อนข้างน้อยนะครับพญามุจลิน นะครับแล้วก็มี ชินบัญชรก็จะเป็นหน้าชมพูที่ยังมีตอนนี้นะครับที่คัดแยกออกมาไว้ นะครับแล้วก็ แต่ว่าคนสนใจเทพนาคาเยอะมากนะครับจู่ๆก็ เริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เงียบหายไปแต่เขาสวยจริงๆนะครับสวยมากนี่ยังยังชอบเลยที่ให้ดูในตู้นี้นะครับสวยมากๆนะครับ แล้วก็ปีมะโรงก็ต้นนั้นนะครับมีคนรับไปแล้ว แล้วก็เทพนาคาอีกแล้วนะครับเทพนาคาแล้วก็ พระโมคคัลลานะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พระโมคคัลลานะนะครับนี่ คือใบแบบ นี่แค่ใบแรกนะครับยังแดงขนาดเนี้ย นะครับยังแดงขนาดนี้เลยพระโมคคัลลานะ นะครับ แล้วก็ เจ้าต่อมาก็พระโมคคัลลานะอีกก็จะอยู่ในโซนนี้แหละนะครับเดี๋ยวรอเขาโต นะครับใน อาจจะมาสรุปนะครับสรุปใน อี พี ที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนใหญ่ นะครับคนจะ ติดตาต้องใจในเทพนาคาเยอะมากนะครับจากที่ได้พาชมพามาคัดบอนสีคือตอนนี้ทางสวนบอนสีพระทำก็ พยายามย้ายบอนสีลงกระถางให้ได้ มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าก็ทำจำนวนไว้เรื่อยๆอยู่นะครับแล้วก็ตัวที่คนสนใจเยอะก็จะเป็นอันดับหนึ่งเลยคือเทพนาคา นะครับอันดับสองรองลงมาก็จะเป็น บอนพวกกาบบอนกาบก็เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น บอนกาบที่มีแข้งนะครับอาทิตย์อุทัยพระโมคคัลลานะแล้วก็มีพญานาคราชอย่างเงี้ยนะครับคนก็สอบถามเข้ามานะครับพญานาคราชนี่เลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็หลวงปู่สิทธิ์เนี่ยก็เป็นบอนมีแข้งเหมือนกันแต่ว่าความด่างนี่ต้อง ต้องดูตั้งแต่ใบแรกเลยนะครับสำหรับ หลวงปู่สิทธิ์นะครับตรงนี้ก็จะมี อีกหลายๆต้นนะครับมีถ้าโทนแบบนี้ตอนนี้ก็จะมีมหาไทยปานตะวันแล้วก็กลาโหมนะครับกลาโหมมหาไทยปานตะวัน โทนดักๆนะครับ แล้วก็จะมีพวกแหลมทองอีกหนึ่งต้นนะครับแหลมทองที่เป็นบอนกาบบอนแข้งนะครับก็สวยงามเหมือนกัน ส่วนในตู้นี้เราเพิ่งจะอัปเดตไปนะครับในตู้นี้ นะครับ ก็จะค่อยๆมาแอบส่องอยู่แบบเนี้ยเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ คือไม่อยากจะเปิดบ่อย เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันหน้าหนาวเนาะ อากาศจะเย็น ก็จะทำให้บอนสีคือปรับสภาพได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แล้วมาดูตู้นี้ที่เราลงไป สามวันผ่านไปเนี่ย เขาคลี่ใบออกมาแล้ว โอ้โห เรามาดูเราเอ่อตัวนี้เพิ่งจะอัปเดตลงไปในคลิปล่าสุดเลยนะครับ มาดูตัวนี้บางแล้ว อันนี้เป็นเก้าทับนะครับนี่ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเราจะเห็นความด่างที่ขอบใบของต้นนี้นะครับ ขอบด้านซ้ายนะ ขอบด้านซ้ายนี่นะครับ ขอบตรงนี้ตรงหูเขานะครับ เก้าทับ ดูมุกดาหารแน่มาตั้งแต่ใบแรกเลย มุกดาหารก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่มีเสน่ห์มากนะครับ เนี่ยมีเสน่ห์มากๆเลย เห็นไหมครับ ถ้ารากเดินดีปุ๊บเนี่ย โตไวมากนะครับ ตอนตอนนี้มันเป็นช่วงย้ายกระถางใหม่ แต่ถ้ารากเขาเดินดีเมื่อไหร่นะครับ ใบจะแบบไปไวมากนะครับ ในตู้นี้ที่เพิ่งลงไป แล้วท้ายคลิปนี้จะพาทุกท่านไปชม บอนสี แรไอเทมที่มาแรงในปี หกหก นี้มีต้นไหนบ้างตามมาเลยครับผม อันนี้เราเราจะให้ดูแค่ที่สวนของบอนสีพระทำก่อนนะครับ จริงๆปี หกหก นี่ก็เริ่มมีไม้ใหม่ๆออกมาเยอะมากนะครับ เยอะมากที่ที่จะเป็นกระแสในปี หกหก นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโซนที่เราเอามาไว้ตั้งแม่นะครับ เอามาไว้ตั้งแม่ เดี๋ยวมาดูตู้นี้ก่อนนะครับ หลายๆต้นที่ก็ยังเป็นกระแสอยู่แล้วก็ยังตามหากันอยู่ คือบางต้นอาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่าโดนเอ่อพวกเพลี้ยไฟไรแดงเราก็จะดึงแบบคัดใบที่ไม่สวยออกนะครับ อย่างเนี้ยก็หนักอยู่นี่โดนเพลี้ยด้วยเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องคัดออกแบบนี้นะครับ เนี่ยก็โดนเพลี้ยด้วย มีเพลี้ยมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ น่าจะมาจากวัสดุปลูกก็มีส่วนนะครับ วัสดุปลูกเห็นไหมครับ ไม่เคยเห็นเลยนะครับ เพิ่งจะได้เห็นในในวันนี้แหละนะครับ ไม่เคยเห็นปกติจะเห็นแต่ไรแดงนะครับ อ่านี่เจ้าปอแก้วนะครับ เจ้าปอแก้วทั้งสองต้นเลย สีสดมาก เจ้าปอแก้วก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับ ที่นี่ก็ยังไม่ได้ทำจำนวนเลยนะครับ แล้วก็มีสีกาญจนานี่ก็เหมือนกันนะครับ สีอันนี้เป็นเจนสองนะครับ เจนสองจะเป็นประเภทป้ายนะครับ เจนหนึ่งจะเป็นหน้าชมพู อันนี้ต้นฝั่งนี้ณเมืองน่านนะครับ ณเมืองน่าน อันนี้เป็นณเมืองนนท์ คือเขาจะโทรมไปแล้ว เพราะว่า โดนเพี้ยไฟไรแดงเห็นไหมเราจะโรยโรยแป้งไว้นะครับโรยแป้งไว้ อันนี้เป็นเศรษฐีพันล้านเนี่ย ลายกำลังพอดีนะครับ ถ้าลายประมาณนี้แหละ ให้ลูกสวยมากนะครับ หน้าประมาณนี้ให้ลูกสวยมาก นะครับ ส่วนต้นนี้ก็ดึงออกเหลืออยู่ใบเดียวแล้วตอนแรกว่าจะผ่า นี่ก็เริ่มเริ่มมีคนเอาทยอยเอามาลงแล้ว แสดงว่าก็น่าจะเลี้ยงพร้อมๆกันนี่แหละ แต่ว่าเขาก็ผ่าบางส่วนก็คือผ่าไปแล้ว มณีลักษมีก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยมากนะครับ จริงๆถ้าฟอร์มแบบเต็มเต็ม แบบว่าฟอร์มหลายๆใบอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะสวยมาก อันนี้เหลืออยู่ใบเดียวเพราะว่าทำการดึงออกหมด เพราะโดนไรแดงบุกนั่นเอง นะครับ
เหี้ย เหี้ยขาวๆอืม
เนี่ยเหรอ ดูอยู่ไหน เนี่ยบ่
อืม
ต้องเก็บออกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตอนแรกนึกว่าเป็นลูกไม้กาบแดง แต่พอมาดูอ้าวเขียนชื่อไว้อยู่ นี่เป็นบอนเก่าบอนโบราณ เถนพลายนะครับ จริงๆที่นี่จะมีเถนกวาด เถนพลายนะครับ แต่ว่าเถนกวาดนี่เลี้ยงยากมาก ไม่รู้ตอนนี้เหลือกี่ใบแล้วนะครับ แต่อันนี้ เป็นเถนพลายนะครับ เถนพลายหน้าประมาณนี้ นะครับ เป็นบอนแข้งบอนกาบเหมือนกัน อ่าทีนี้ไปดู เดี๋ยวไปดูบอนปีหกหกกันไป อี พี นี้ถือว่าเป็น อ่า อี พี ต้อนรับ ปีใหม่เลย นะครับ เราก็ ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้มีบอนที่แบบฟอร์มสวยๆ นะครับ เพราะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ หน้าหนาว แล้วก็เราก็พยายามอบให้เขาโตให้ได้ไวที่สุด นะครับ มาเริ่มจากตู้นี้ก่อน สืบเนื่องมาจากปีที่แล้วที่เพิ่งจะจดชื่อไปอย่าง เทพนรินทร์นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเทพนรินทร์เนี่ยสียังสวยอยู่เลย สีเข้มมากนะครับ สีเข้มมาก อีกต้นหนึ่งก็คือ เหมือนจะจับผ่าไปแล้วต้นหนึ่งก็คือยังไม่ฟื้น ส่วนตัวที่ เขาฟอร์มโอเคแล้วก็จะมาไว้ตู้นี้ นั่นก็เอาไว้ตั้งแม่นะลูกๆเขาทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย เนี่ยลูกๆเขาทั้งนั้นเลย เนี่ยสีสวยมากหวานมาก แล้วเนี่ยสีเข้มมากนะครับ จะดูทรงใบเขาก็จะไม่ได้ แบบ ดูแปลกๆคลาสสิกมากนะครับสำหรับ เทพนรินทร์นะครับ อ่ะมาดูฝั่งนี้กันนะครับ ที่ว่า เป็นไม้ที่ไม้ใหม่เลยนะครับ แล้วก็ คาดว่าปีหกหกมาแน่นะครับ ปีหกหกมาแน่นะครับ จริงๆก็มีหลายต้นนะที่ ที่เห็นเป็นกระแสกันอยู่ตอนนี้ แล้วก็ จะเป็นกระแสอีกยาวเลยในปีหกหกที่จะต้องตามหากัน แต่ที่สวนบอนสีพระทำก็มี นิดๆหน่อยๆนะครับ เอามาดู มาดูฝั่งนี้ก่อน ถ้าต้นไหนที่ กระแสเขาลงก็อาจจะไม่ได้ให้ดูเท่าไหร่นะครับ อย่างต้นนี้ก็ก็เริ่มทรงตัวแล้ว กำลัง เห็นไหมครับเพิ่งจะลงกระถางไปฟอร์มก็ยังไม่สวยอันนี้หลอดใหม่เพิ่งจะมานะครับหลอดใหม่เพิ่งจะมาอันนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ อันนี้เป็นรัตนรุ่งโรจน์นะครับอันนี้อันนี้คือดึงใบทิ้งเลยนะครับเพราะว่าฟอร์มเขาไม่สวยแล้วก็นั่นอีกต้นหนึ่ง อ่าแล้วซูมไปต้นโน้นอันนู้นเป็นราศีสิงห์ นี่ราศีสิงห์ลักษณะนะครับเขาจะคล้ายๆกับ เทพอักษราแต่เขามีไม่ได้มีแค่ด่างขาวเห็นไหมครับใบใบล่าสุดจะออกมิ้นมิ้นเหลืองเหลืองด้วย นะครับ เนี่ย อ่าแล้วก็ตัวนี้ก็ยัง ยังเป็นที่นิยมอยู่ยังตามหากันอยู่นี่เห็นไหมครับ เนี่ยเอาการที่เราจะเลือกแม่พันธุ์สักต้นหนึ่งเนี่ยต้องแบบลายแบบ ดูดูให้ดูใบนี้ใบนี้ พรมณีนะครับอันนี้พรมณี ดูลายแบบชัดเจนมากดู สวยงามนะครับสวยงามพรมณี บอนแข้งบอนกาบอันนี้ใบล่าสุดเนี่ย ยิ่งเข้มไปใหญ่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูให้ให้แง้มดูนิดนึงเห็นไหม <laughs> อาจจะไม่ชัดนะครับแต่เราคงเห็นความเข้มของเขาแล้ว นะครับแล้วก็นี่อีกต้นหนึ่งก็พรมณี ลายสวยนะครับลายสวยพรมณีสองต้นเลยไปตั้งแม่ตัวโน้นเดี๋ยวจะเป็นพญามุจลิน นั่นก็ไปตั้งแม่อีกหนึ่งต้นนะครับตอนนี้ผ่าไปแล้วหนึ่งต้นนะครับอันนี้ก็เก็บไว้ตั้งแม่อีกหนึ่งต้น นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหน่อ หน่อของมณีล้อมเพชรสองต้นนี้นะครับมณีล้อมเพชรเป็นไม้แยกหน่อรอดูตอนโตว่าหน้าทองจะมาไหมนะครับอ่ะอย่างต้นนี้ เดี๋ยวให้ดูก่อน ต้นนี้เป็นลูกไม้ของที่สวน หน้าแบบนี้ไม่รู้จะถูกตาต้องใจใครหรือเปล่านะครับลูกไม้ต้นที่หนึ่งนะครับ ลูกไม้ ต้นที่สอง เนี่ยเขาจะมีด่างที่ขอบแล้วก็ที่หูเห็นไหมครับ สีตรงเนี้ยสวยมากเลย นะครับโทนขาวดำแดงเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมเลยตอนนี้ นะครับลูกไม้ต้นที่สองนะครับ นี่ สำหรับคนชอบใบกลมสีหวานหวาน นี่ลูกไม้ต้นที่สามเห็นไหมครับ เห็นสีไหม ตอนแรกปลูกอีกตู้หนึ่งนะครับคือ เขาอยู่กันหลายต้นมากนะครับเนี่ยสีก็จะประมาณนี้แล้วมาดูพอออกนอกตู้ปุ๊บ ดู สีหวานเลยเห็นไหมครับ หวานมากเนี่ยชมพูสวยเลย เนี่ย นี่ก็คงจะเป็นหน้าจริงๆของเขาแล้วแหละนะครับ สำคัญมากเลยแสงเนี่ยสำคัญกับบอนสีมากถ้าแสงไม่เพียงพอเห็นไหมครับเนี่ย สีเนี่ยเห็นไหมสี แต่พอออกมาโดนแสงปุ๊บเนี่ย กัดชมพูเลยนะครับ อ่า อีกต้นหนึ่งนี่เป็นลูกไม้เหมือนกัน นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ลายสวยมากนะครับ เป็นลูกไม้มีแข้งนะครับ เป็นลูกไม้มีแข้งนะครับ อันนี้ก็ผสมจากพรมณีนะครับ เดี๋ยวรอตั้งชื่อ <laughs> รอทำจำนวนก่อนนะครับ ดูหน้านี้ หน้านี้โดนโดนแสงแบบกำลังดีเลยนะครับ นี่ก็ลายสวยดูใบนี้ ชอบมากนะครับ ชอบมากๆเลย รอติดตามนะครับ รอติดตาม รอติดตามตอนโตว่าจะเป็นยังไง อีกสักสองเดือนเรามาอัปเดตอีกทีนึงก็ได้นะครับ จะเห็นพัฒนาการของเขานะครับ นี่ ต้นต่อมา อันนี้ก็คือยังเล็กมากเลยนะครับเนี่ย หลวงตาเมืองนะครับ เนี่ย หลวงตาเมือง เนี่ย หลวงตาเมืองยังเด็กอยู่ แล้วก็ไม้ใหม่ มณีภูมิน ลองไปหาดูต้นต้นแม่นะครับ สวยมาก ทรงใบสวยมากนะครับ อันนี้เขาใบเก่าแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้หน้าเหลือง อันนี้ด่างขาว ด่างขาวใบล่าสุดออกเหลืองมิ้นท์นะครับ เดี๋ยวรอเลี้ยงให้โตกว่านี้อีกหน่อย มณีภูมินนะครับ อึ๊บ อันนี้จะเป็น อันนี้เป็นบอนใหม่เหมือนกัน แล้วก็เพิ่งจะจดทะเบียนไปได้ไม่นาน เทพคิชกูฏเนี่ยฮะ เนี่ย เทพคิชกูฏ เป็นไม้จากจันทบุรีนะครับ สีเข้มๆ สดๆ แล้วด่างชมพูแบบนี้ดู สวยมากนะครับ สวยมาก เทพคิชกูฏนะครับ <coughs> ต้นนี้เป็นไม้ใหม่นะครับ มีแค่น่าจะประมาณแปดต้นนะครับ บอนเพิ่งจดทะเบียนแล้วหน้า อันนี้ตอนนี้คือหน้าเข้มมากเลยนะ เนี่ยจริงๆเขาจะมีด่าง ต้องรอหน้าทองออกมาอีกนะครับ นี่คือต้องมนตราจำชื่อนี้ไว้นะครับ ต้องมนตรานะครับ อันนี้เป็นใบใบใหม่ที่มาที่มาอยู่ที่สวนแล้วออกมาเนี่ยสองใบเนี่ย อ่า เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ต้นนี้กันนะครับผม นี่ก็เป็นบอนใหม่ที่เพิ่งจะจดทะเบียนไป เห็นไหมครับ หน้าสวยมาก นี่คือพรพระเจ้าตากนะครับ เนี่ย พรพระเจ้าตากนะครับ ใครที่ยังไม่มีเนี่ยมามาขอพรได้นะครับ เนี่ย พรพระเจ้าตากเห็นไหมครับ เนี่ย หลอดใหม่กำลังมานะครับ อันนี้เป็นใบใหม่ ออกสีเข้มมากเลย ตอนตอนที่มาอันนี้น่าจะใบล่าสุดเนี่ย ตอนที่มาจะมีแดงมีทองนะครับ แล้วก็พอมาอยู่ด้วยเนี่ย อันนี้เป็นใบล่าสุด จะออกสีเข้มๆเหมือนเอ่อโวคาโนปีศาจแดงอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย มีดำมีแดงนะครับ อันนี้คือพรพระเจ้าตากนะครับ เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นต้องมนตรานะครับ ไม้ใหม่นี่เห็นชัดๆเลย นี่ต้องมนตรา สำหรับสวนบอนสีพระทำนะครับ วันนี้ก็พามาอัปเดต ทั้ง ลูกๆบอนสีที่ผ่าไปที่แยกหน่อไป แล้วก็มาอัปเดตไม้ใหม่ของปี หกหก ว่ามีต้นไหนที่มาแน่นะครับ ปี หกหก นะครับ ก็มาอัปเดตให้รับชมกันใน อี พี นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ตลอดปีตลอดไปและมีความสุขกับธรรมชาติสุขจากบอนสีขอเจริญพร